สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับระดับชั้นม.4 นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับคุณครูจะมาอธิบายเรื่องการสร้างคำในภาษาไทยกันนะครับซึ่งวันนี้เรามาพบเจอกันในรูปแบบออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับการสร้างคำในภาษาไทยอันดับแรกเลยนะครับเรามาทำความเข้าใจก่อนคำว่าคำคืออะไรคำคือเสียงที่มีความหมายนะครับเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดในภาษาที่ใช้สามารถใช้ในการสื่อสารให้มีความเข้าใจตรงกันได้นะครับเพราะว่าคำคือสิ่งที่สื่อความหมายระหว่างกันนั่นเองนะครับซึ่งคำเนี่ยเมื่อเราเปล่งเสียงออกมาแล้วอย่างเช่นแมวเราก็จะรู้เลยว่าแมวเนี่ยคือสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับอย่างเช่นคำว่าแมวจับหนูเราก็จะรู้เลยว่าคำว่าแมวคือคำหนึ่งคำที่เปล่งออกมาเพียงแค่ครั้งเดียวนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูต่อเลยนะครับคำว่านาลิกา นาลิกาเปล่งเสียงทั้งหมดกี่ครั้งครับ3ครั้งแต่ทั้งหมดนี้เป็นคำเพียงแค่กี่คำคำเดียวคือคำว่านาลิกาแต่ถูกเปล่งเสียงทั้งหมด3ครั้งเราจะเรียกเสียงที่เปล่งออกมานี้ว่าพยางค์ดังนั้นคำว่านาฬิกาเป็นคำหนึ่งคำแต่มีทั้งหมด3พยางค์นี่นะครับคือในส่วนของการแยกความหมายระหว่างคำกับพยางค์คำคือสิ่งที่ต้องการบอกความหมายแค่อันเดียวคือคำแต่พอเป็นพยางค์เราเรียกว่าเสียงที่มันเปล่งออกมาในแต่ละครั้งของคำคำนั้นเราถึงเรียกว่าเป็นพยางค์นะครับทีนี้เราลองมาดูกันเลยนะครับอย่างเช่นคำว่าแมวออกเสียงกี่ครั้งครับ1ครั้งเป็นกี่คำเอ่ย1คำกับกี่พยางค์ครับ1พยางค์ส่วนนาฬิกาเป็นกี่คำเอ่ย1คำแต่กี่พยางค์ครับ3พยางค์นั่นเองนะครับเราต้องตีความหมายให้ถูกต้องแล้วก็ให้เข้าใจให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับต่อมาเรามาดูเลยคำว่าคำมูลวันนี้คุณครูทศนะครับจะพาเด็กมารู้จักคำว่าคำมูลคำมูลคืออะไรคำมูลคือคำคำเดียวนะครับเราให้คำนิยามเขาว่าคือคำขี้คำขี้ในที่นี้นะครับคำขี้ในที่นี้คือคออีคีนะครับไม้เอกขี้คำขี้หมายถึงคำเดียวเดียวคำเดียวนะครับที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมายอาจจะเป็นคำไทยแท้หรือเป็นคำยืมจากภาษาต่างประเทศก็ได้เราเรียกเขาว่าคำมูลนะครับคำมูลมีอะไรบ้างนะครับคำมูลเนี่ยสามารถแบ่งออกได้อยู่2ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกเราเรียกว่าคำมูลพยางค์เดียวอีกประเภทหนึ่งเราเรียกว่าคำมูลหลายพยางค์ อ่ะคุณครูสุทศครับคำมูลพยางค์เดียวคืออะไรนั่นย่อมหมายความว่าคำหนึ่งคำเปล่งเสียงกี่ครั้งหนึ่งครั้งเราเลยเรียกว่าคำมูลพยางค์เดียวเป็นคำพยางค์เดียวที่มีความหมายในตัวมันเองเราถึงจะเรียกว่าคำมูลพยางค์เดียวนะครับตัวอย่างเช่นคำว่ากิน คำว่านอนคำว่าร้อนคำว่าเย็นคำว่าพ่อคำว่าแม่คำว่าอาคำว่าปู่คำว่าย่าอันนี้ถือเป็นคำมูลพยางค์เดียวนะครับอันนี้มาจากภาษาไทยนะหรือมาจากภาษาจีนนะครับเราก็ดูตัวอย่างเด็กๆเราอ่านกันเลยนะครับ เก่งมากนอกจากนี้นะครับก็เป็นคำยืมที่มาจากภาษาบาลีแล้วก็สันสกฤตเช่นคำว่าบาปคำว่ากรรมคำว่าบาทคำว่าเวรคำว่าผลคำว่าอานะครับหรือแม้กระทั่งเป็นคำยืมพยางค์เดียวที่มาจากภาษาอังกฤษอย่างเช่นคำว่าแชร์คำว่าเมดนะครับคำว่าเกมคำว่าเทปคำว่าช็อคคำว่า on นะครับอันนี้ก็เป็นคำมูลพยางค์เดียวอีกเช่นเดียวกันนะครับต่อมาคำมูลหลายพยางค์คืออะไรที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะครับคำมูลหลายพยางค์หมายความว่าคำแค่คำเดียวแต่ออกเสียงกี่ครั้งครับหลายครั้งนั่นเองนะครับออกเสียงหลายครั้งนั่นเองเราถึงเรียกว่าคำมูลหลายพยางค์เป็นคำคำเดียวแต่มีการเปล่งเสียงหลายครั้งนะครับตัวอย่างเช่นโหระพาเปล่งเสียงกี่ครั้ง3ครั้งนะครับคำว่ามะพร้าวเห็นไหมครับเด็กๆคำว่ามะลิมะม่วงมะระมะละกอเกเรนะครับอันนี้ถือว่าเป็นคำไทยแท้อันต่อมาครับคำยืมจากภาษาจีนอย่างเช่นคำว่าซาลาเปานะครับคำว่าเก้าอี้เห็นไหมครับบะหมี่คำว่าก๋วยเตี๋ยว เฉาก๊วยอั่งเปาเห็นไหมครับคำแค่คำเดียวแต่มีหลายพยางค์หรือคำยืมจากภาษาบาลีสันสกฤตเช่นนาฬิการาชินีนะครับมารดานมัสการวิจารณ์นะครับอันนี้ก็เป็นคำยืมที่มาจากภาษาบาลีแล้วก็ภาษาสันสกฤตนั่นเองนะครับหรือเป็นคำมูลหลายพยางค์ที่มาจากคำยืมภาษาอังกฤษนะครับอย่างเช่นคำว่าไอศกรีมเห็นไหมครับวิตามิน อินเทอร์เน็ตนะครับคำว่าคุกกี้ คำว่าคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็คำว่า Microsoft นะครับอันนี้นะครับเป็นคำมูลนะครับหลายพยางค์นั่นเองก็คือคำแค่คำเดียวแต่เปล่งเสียงหลายครั้งนั่นเองนะครับ เรามาสังเกตเลยนะครับว่าคำมูลเนี่ยประกอบด้วยพยางค์ที่ไม่มีความหมายอย่างเช่นก๋วยกับเตี๋ยวมีความหมายไหมต่างก็ไม่มีความหมายแต่พอมารวมกันกลายเป็นอะไรครับเป็นของกินเนาะที่มาจากจีนนะครับสะเพร่าเห็นไหมครับตะไคร้ถนนอย่างนี้นะครับคือข้อสังเกตของคำมูลพอแยกออกจากกันแล้วมันไม่มีความหมายคือแยกตัวพยางค์ออกจากกันแล้วเนี่ยมันไม่มีความหมายนะครับเราเรียกว่าเป็นคำมูลคือคำแค่คำเดียวแต่อาจจะมี1พยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับประกอบไปด้วยคำพยางค์ที่มีความหมายเพียงแค่บางพยางค์อย่างเช่นคำว่ากิริยานี่ไม่มีความหมายแค่พยางค์เดียวคำว่ายามะละกอจิปาถะกางเกงนะครับลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับประกอบด้วยพยางค์ที่มีความหมายแต่ความหมายของคำนั้นไม่มีเค้าโครงความหมายของแต่ละพยางค์ เหลืออยู่เลยเช่นกะลาสีเห็นไหมครับกะลาก็อย่างหนึ่ง กะอย่างหนึ่งลาอย่างหนึ่งสีอย่างหนึ่งแต่พอมารวมกันกะลาสีหมายถึงคนที่อะไรครับขับเรือนั่นเองนะครับหรือคำว่านารีนาทีนั่นเองนะครับเป็นคำมูลแค่1คำแต่มีหลายพยางค์นั่นเองนะครับอันนี้คือในส่วนของคำมูลนะครับ นอกจากนี้เราลองมาดูตัวอย่างเช่นนกเกาะอยู่บน กิ่งไม้ในเกาะแห่งหนึ่งเห็นไหมครับคำว่าเกาะคำเดิมนี่แหละแต่ตีได้กี่ความหมาย2ความหมายเกาะตัวแรกคือนกเกาะกิ่งไม้อันหนึ่งคืออยู่ที่เกาะนะครับดังนั้นภาษาไทยเลยบอกว่าคำหนึ่งคำเนี่ยสามารถสื่อได้หลายความหมายนั่นเองนะครับเด็กๆอย่าลืมนะจำให้ดีๆนะครับคำหนึ่งคำเนี่ยสามารถสื่อได้หลายความหมายเรามาซ้ำทวนนิดนึงคำมูลคือคำแค่หนึ่งคำแต่อาจจะมีพยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ก็ได้นะครับอย่าลืมนะอย่างเช่นพวกเงาะชอบกินลูกเงาะเห็นไหมเงาะก็คือกลุ่มเงาะใช่ไหมครับเป็นคนชาติพันธุ์หนึ่งชอบกินผลเงาะแบบนี้นะครับ เราก็เลยจะมาสรุปง่ายๆเลยว่าคำมูลเนี่ยมีทั้งเป็นคำไทยแท้และเป็นคำยืมจากภาษาต่างประเทศนะครับแบ่งออกได้เป็นพยางค์เดียวและหลายพยางค์นะครับทั้งไทยแท้และคำยืมจากต่างประเทศเลยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับเด็กๆทีนี้เราไปดูอันต่อไปคำว่าคำประสมคำประสมคืออะไรคำประสมเกิดจากการเอาคำมูล ที่มีความหมายแตกต่างกันตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกันแล้วเกิดเป็นคำความหมายใหม่แล้วเกิดเป็นคำความหมายใหม่นะครับอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นคำมูลทันทีนะครับ เรียกว่าคำประสมทันทีเกิดเป็นคำความหมายใหม่นั่นเองนะครับแบบนี้นะครับคำประสมเกิดจากอะไรได้บ้างเกิดจากคำมูลตั้งแต่2คำขึ้นไปอาจจะเป็นคำไทยบวกคำไทยคำไทยบวกคำภาษาต่างประเทศหรือคำภาษาต่างประเทศบวกกับคำภาษาต่างประเทศยกเว้นในกรณีที่เป็นบาลีกับสันสกฤตบวกกันอันนี้จะกลายเป็นคำสมาสสนธินั่นเองนะครับอย่างเช่นคำว่าหางไปเจอคำว่าเสือกลายเป็นคำผสมว่าหางเสือ ยกไปเจอคำว่าเมฆกลายเป็นคำว่ายกเมฆบัตรกับคำว่าเชิญไปรวมกันกลายเป็นคำว่าบัตรเชิญนะครับอันนี้คือตัวอย่างการสร้างคำประสมซึ่งประเภทของการสร้างคำผสมหลักๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคำนามและผสมกันให้กลายเป็นคำกิริยานะครับถ้าผสมกันให้เป็นคำนามเช่นไรบ้างหัวใจเห็นไหมเติมคำว่าหัวหัวใจหัวเข่าเห็นไหมครับแม่บ้านแม่บ้านแม่ครัวแม่ยายแม่ย่าเห็นไหมครับ ม้าเร็ว เลือดเย็น มือมืดนะครับ กันชน ต้มยำนะครับ นั่งร้าน หวานเย็น นอกชาน ใต้เท้า อันนี้คือผสมให้เป็นคำนาม อีกประเภทหนึ่งคือผสมให้เป็นคำกิริยา เช่น เดิน เล่น ร้อง เรียน แก้ ตัว วาง กาม จับ ผิด คิด ร้าย เปรี้ยว ปาก ตี เข่า ปิด ปาก ช้ำ ใจ ทิ้ง ไพ่ จน ตรอก อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเภทของคำผสมอีกเช่นเดียวกันนะครับ หลักๆเลยจะเป็นคำผสมที่ผสมให้เป็นคำนาม และผสมให้เป็นคำกิริยานั่นเองนะครับ เด็กๆ อย่างเช่น ลักษณะของคำผสมอย่างเช่น พ่อเราก็เป็นพ่อตาเห็นไหมครับ พ่อก็คือผู้ชายที่ให้กำเนิดร่วมกับแม่ถูกไหมครับ ตาก็คือพ่อของแม่พอรวมกันเป็นพ่อตาหมายถึงพ่อของภรรยา ลูกกับน้ำก็หมายถึงลูกของยุงนะครับ มันอาจจะยังมีเค้าความหมายเดิมอยู่บ้างนะครับ ประเภทแรก อันต่อมาหรืออาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลยเช่น แม่บ้าน แม่คือคนเกิด บ้านคือที่อยู่อาศัย รวมกันแม่บ้านหมายถึงคนจัดการงานในบ้าน คอกับห่าน คอก็คืออวัยวะที่อยู่ใต้ศีรษะ ห่านก็คือเป็นสัตว์จำพวกหนึ่ง แต่พอรวมกันคอห่านก็เลยกลายเป็นส่วนของโถส้วมนั่นเองเรียกว่าคอห่านนะครับ อันต่อมานะครับคำผสมที่มักเกิดจากคำว่านักคำว่าชาวคำว่าผู้คำว่าช่าง คำว่าของคำว่าที่อย่างเช่น นักร้อง นักเขียน นักเรียน นักสู้ ชาวบ้าน ชาวนา ชาวเมือง ชาววังนะครับ ใครได้เพิ่มเติมอีกอย่าลืมเขียนนะ ต่อไปช่างเช่น ช่างไม้ ช่างเสริมสวย ช่างไฟฟ้า หมอดู หมอความ หมอผี หมอนวด อันนี้ก็เป็นหมอเหมือนกันนะครับ ใครจะสามารถเพิ่มเติมได้คำว่าการเช่น การบ้าน การเมือง การไฟฟ้า การคลังแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคำว่าความล่ะ ความสุข ความทุกข์ ความหลัง ผู้เช่น ผู้ใหญ่ ผู้ดี ผู้อำนวยการ ผู้ร้ายนะครับคำว่าของก็ได้หลายอย่างเลยเช่น ของใช้ ของไหว้ ของเล่น ของชำร่วยคำว่าเครื่องก็เช่น เครื่องไม้ เครื่องบิน เครื่องมือ นี่คำว่าที่เช่น ที่นอน ที่ดิน ที่เที่ยว ที่พัก ทั้งหมดนี้จะเป็นคำนามนั่นเองนะครับ จะเป็นคำนามนั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปดูต่อ นอกจากนี้คำผสมเกิดเป็นคำความหมายใหม่อย่างเช่น พัดลม มือ แข็ง เสื้อ กล้าม ลูก น้อง เห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้คำผสมเนี่ยเกิดจากคำมูลตั้งแต่2คำขึ้นไปนะครับ ถ้าคำมูลที่มารวมกัน2คำขึ้นไป แล้วไม่เกิดความหมายใหม่ ย้ำนะครับ มันไม่เกิดความหมายใหม่ เราจะจัดเป็นคำผสมไหม ไม่ครับ เราจะไม่จัดว่าเป็นคำผสม เช่น ลมพัดอ่ะก็รู้ว่าลมมันพัดไม่เป็น มือขาดก็รู้ว่ามือที่ถูกขาดไปคอเจ็บก็ไม่เป็นคอที่มันรู้สึกเจ็บนะครับเพราะมันไม่ได้มีเค้าโครงความหมายใหม่เลยนะ แบบนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นคำผสมเช่นเดียวกัน นะครับทีนี้เด็กมาดูต่อเมื่อกี้คำผสมเกิดจากการเอาคำมูลตั้งแต่2คำขึ้นไปมารวมกันย้ำนะครับว่าการจะเป็นคำผสมได้การเอาคำมูลตั้งแต่2คำขึ้นไปมารวมกันแล้วเกิดเป็นคำความหมายใหม่ ย้ำนะครับต้องเป็นคำความหมายใหม่แต่อาจจะเค้าโครงความหมายเดิมได้นะครับต่อไปเรามาดูคำซ้อนคำว่าซ้อนคืออะไร คำว่าซ้อนคือของที่มันต้องอยู่ซ้อนกันเหมือนกันได้ถ้ามันเหมือนกันได้นั่นย่อมหมายความว่ามันอาจจะมีความหมายเหมือนกันหรือมันอาจจะมีเสียงเหมือนกันนะครับดังนั้นความหมายของคำซ้อนคือ การนำเอาคำมูลที่มีความหมายเหมือนกันใกล้เคียงกันหรือตรงกันข้ามมาซ้อนกันเพื่อให้เกิดคำใหม่มีความหมายใหม่หรือมีความหมายใหม่ที่กว้างขึ้นหนักแน่นขึ้นหรือเบาลงเราเรียกว่าคำซ้อนคำซ้อนเลยถูกแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆด้วยกันประเภทแรกนะครับคุณครูทศจะพาไปรู้จักกับคำซ้อนเพื่อความหมายคำซ้อนเพื่อความหมายอีกประเภทหนึ่งเราเรียกเขาว่าคำซ้อนเพื่อเสียงอีกความหมายหนึ่งเราเรียกเขาว่าคำซ้อนเพื่อเสียงเราเลยสามารถแบ่งออกเป็น2อย่างคือคำซ้อนเพื่อความหมายและคำซ้อนเพื่อเสียงนั่นเองนะครับเด็กๆอ่ะเรามาดูคำซ้อนเพื่อความหมายคุณครูทศครับคำซ้อนเพื่อความหมายมีกี่ประเภทมีอยู่3อย่างด้วยกัน 1. คำซ้อนความหมายเหมือนกัน 2. คำซ้อนความหมายใกล้เคียงกันและ 3 คือความหมายตรงกันข้ามนั่นเองนะครับอันนี้คือคำซ้อนเพื่อความหมายนั่นเองอ่ะคำซ้อนอันแรกนะครับเด็กความหมายเหมือนกันเช่นเสื่อกับศาสตร์ก็หมายถึงเสื่อใหญ่โตเหาะเหินกู้ยืมกักขังอันนี้คือความหมายเหมือนกันนั่นเองต่อไปความหมายใกล้เคียงกันล่ะคัดเลือกแข้งขาแนะนำเกรงกลัวร้านขาห้างร้านอย่างนี้นะครับห้างกับร้านนะครับอย่าลืมนะอันต่อมาครับความหมายตรงกันข้ามเลยคนละอย่างกันเลยผิดกับชอบ ผิดคือไม่ดีไม่ควรทำชอบคือควรทำชั่วกับดีเท็จกับจริงได้กับเสียหนักกับเบาเป็นกับตายดำกับอะไรลูกดำกับอะไรดำกับขาวเก่งมากสุดยอดมากนะครับต่อไปคำซ้อนเพื่อเสียงเนี่ยมันจะมีพยัญชนะต้นที่เหมือนกันแต่เสียงสระอาจจะต่างกันก็ได้ที่เอามาซ้อนกันเช่นท้อแท้เริงร่านะครับซุบซิบโด่งดังซับซ้อนจริงจังอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้เราเรียกว่าคำซ้อนเพื่อเสียงนั่นเองนะครับ นอกจากนี้อย่างเช่นอัดอั้นรวบรวมออดออดอ้อนเลิกลัก มีใครแอบเลิ่กลั่กอยู่หรือเปล่าตอนนี้เนี่ย เราไปดูอันต่อไปซ้อนเพื่อเสียงได้อีกอย่างเช่นจิ้มลิ้มเบอร์เรอราบคาบแร้นแค้นรอมซอมแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นคำซ้อนเพื่อเสียงเหมือนกันนะครับดังนั้นคำซ้อนเนี่ยเราก็เลยถูกแบ่งออกเป็นกี่ประเภทครับ2ประเภทคือคำซ้อนเพื่อความหมายและคำซ้อนเพื่อเสียงนั่นเองนะครับอย่าลืมนะคำซ้อนมีอยู่2อย่างคือคำซ้อนเพื่อความหมายและคำซ้อนเพื่อเสียงทีนี้คุณครูจะพาเด็กมารู้จักคำว่าคำซ้ำคำซ้ำคืออะไรครับคุณครูสุทศคำซ้ำคือการที่เอาคำเดิมเนี่ยมากล่าวซ้ำมันเกิดจากคำมูลเพียงแค่หนึ่งคำมากล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อต้องการอะไรบ้างหนึ่งครับเด็กเพื่อต้องการเน้นน้ำหนักให้เบาขึ้น หรือหนักแน่นขึ้นหรืออาจจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นนั่นเองนะครับคำซ้ำมีอยู่สองประเภทหลักคือ1ซ้ำแบบไม่เปลี่ยนเสียงกับซ้ำแบบเปลี่ยนเสียงนะครับประเภทของคำซ้ำเรามาดูอันแรกกันเลยนะครับอันแรกคำซ้ำแบบไม่เปลี่ยนเสียงเช่นพี่ๆน้องๆสาวๆหนุ่มๆเด็กๆเกือบๆราวๆเห็นไหมครับดีๆกล้วยๆไหนๆหรือคำซ้ำที่เปลี่ยนเสียงเช่นดีดีชอบชอบเปรี้ยวเปรี้ยวนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็นความหมายเหมือนกันอย่างเช่นพี่ๆหมายถึงพี่คนเดียวหรือพี่หลายคนอาจจะเป็นพี่หลายคนก็ได้นะครับอันนี้คือประเภทของคำซ้ำนะครับเราจะแบ่งออกลักษณะของคำซ้ำหนึ่งอาจจะทำหน้าที่เป็นคำนามหรือเป็นคำสรรพนามก็ได้2คำซ้ำเอามาซ้ำกัน2ครั้งเพื่อต้องการบอกความเป็นพหูพจน์ก็ได้เช่นเด็กคนเดียวกับเด็กๆอันไหนเด็กหลายคนครับเด็กๆนั่นเองหรือนำคำซ้อนมาแยกเช่นลูบๆคลำๆอย่างเงี้ยครับหรืองูงูปลาปลานะครับลักษณะแบบนี้หรือต้องการเน้นย้ำเช่นดีดีสวยสวยลักษณะแบบนี้เราก็ถือว่าเป็นคำซ้ำอีกเช่นเดียวกันนะครับลักษณะแบบนี้เราก็ถือว่าเป็นคำซ้ำอีกเช่นเดียวกันนะครับเราลองไปดูต่อเลยนะครับคำซ้ำมีความหมายอะไรบ้าง 1. บอกความเป็นพหูพจน์ 2. บอกความเน้นหนัก 3. บอกความไม่เน้นหนัก 4. บอกคำสั่ง 5. เปลี่ยนความหมายใหม่และ 6 คือแยกคำซ้อนมาเป็นคำซ้ำอันนี้คือความหมายของคำซ้ำเรามาดูอันแรกความหมายของคำซ้ำเมื่อกี้ครูบอกไป2อย่างนะต้องการเปลี่ยนกับไม่ต้องการเปลี่ยนแต่เรามาดูความหมายของมันในลักษณะต่างๆที่ออกจากกันไปหนึ่งเลยบอกความเป็นพหูพจน์ อย่างเช่นเด็กอาจจะหมายถึงเด็กคนเดียวแต่พอเป็นเด็กๆไปโรงเรียนอาจจะหมายถึงเด็กหลายคนใครๆก็มาทั้งนั้นเห็นไหมใครๆก็อาจจะหมายถึงคนหลายคนนั่นเองนะครับเราไปดูต่อต่อไปบอกความเน้นหนักอย่างเช่นเสื้อตัวนี้ส วยสวยนะครับ ไปทำอะไรมาตัวดำดำแบบนี้นะครับ ต้องการเน้นหนักขึ้นนะครับ เปลี่ยนลักษณะของเสียงนะครับอ่ะหรือต้องการบอกความไม่เน้นหนักเช่นมาแต่เช้าๆนะ แต่ไม่ได้บอกนี่ว่าเช้ากี่โมงนะครับ เขาเดินอยู่แถวแถวบางเขนนะไม่รู้แถวแถวตรงไหนแถวแถวไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับ ต่อมาบอกเป็นคำสั่งทำดีๆนะ เดินเร็วๆสินี่ทำดีๆนะ เดินเร็วๆสินะครับ เป็นการต้องการบอกถึงคำสั่งนั่นเองนะครับ อันต่อไปเปลี่ยนความหมายใหม่ เช่น ของพื้นๆของพื้นๆหมายถึงอะไรนะเขาต้องการหมายถึงของที่มันเป็นไงครับ ธรรมดา เราเลยต้องการเรียกว่าของที่มันพื้นๆนะครับ อันต่อไปเขาบอกว่าทำอะไรลวกๆลวกๆคือทำแบบหยาบๆนั่นเองคือทำแบบลวกๆนะครับต่อไปแยกออกมาเป็นคำแยกคำซ้อนมาเป็นคำซ้ำเช่นผัวผัวเมียเมียสวยสวยงามงามดึกดึกดื่นดื่นเห็นไหมมันตรงข้ามกันทั้งดึกทั้งดื่นด้อมด้อมมองมองลูกๆหลานๆนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนออกมานั่นเองนะครับลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าคำซ้ำนั่นเองนะครับ เด็กๆนะ ทีนี้เราไปดูอันต่อไปเลยนะครับ อันต่อไปคุณครูมีใบงานให้เด็กๆนะครับ ให้เด็กๆได้ลองทำใบงานในส่วนของการสร้างคำในภาษาไทยนะครับอ่ะมีใบงานให้มีใบความรู้ให้แล้วก็มีแบบทดสอบให้ด้วยนะครับ ให้เวลาเด็กๆทำในส่วนเวลาที่เหลือนะครับ แล้วก็หมดคาบนะครับ เด็กๆอย่าลืมนำใบงานที่ได้นะครับ ส่งวางไว้บนโต๊ะครูนะครับ วันนี้เข้าเรียนบวกก่อนเลย 50 point นะครับ ใครทำงานส่งบวกอีก 150 point นะครับ แล้วเรามาเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ